สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ ฉาบปูนเพื่อเลี้ยง ปูเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งตามเลี้ยงอะไรก็ได้นะครับฉาบ พื้นบ่อนะครับผม เพื่อแต่ว่าผมจะเลี้ยงปูนะครับ อ่านี่พื้นที่ ในการเลี้ยงครับของผมมีสองบ่อนะครับอ่าผมได้ถากหญ้าแล้วนะครับ ถากหญ้าแล้วนะครับ ในพื้นที่ที่จะลงบ่อนะครับ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ผมได้ ดี ไอ วาย ท่อเก่านะครับ คือว่าเราจะ มีมีท่อระบายน้ำ สำหรับการระบายน้ำของการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ อ่านี่ครับผมจะตัดประมาณ ประมาณให้โผล่ อ่า ปลายท่อนิดพอได้พอจะ อ่ามีฝา อุดไว้ได้นะครับถึงก็ ตัดตัดความยาว ประมาณสักห้านิ้วนะครับถึงทำปากฉลาม ใน ปลายที่อยู่ด้านในนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาเอาสว่านมา แซะให้เป็นร่องของท่อก่อนนะครับตรงมุมปากท่อนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดู ตัดตัดเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ แบบนี้นะครับมีฝาจุกถึงจะตัดปากฉลาม ถึงก็ผมจะเอา สว่าน ไป เจาะให้เป็นร่องเพื่อจะเอาท่อ สอดเข้าไปนะครับในก่อนจะ ลงเทปูนนะครับโอเคครับเดี๋ยว เราจะตัดพอเป็นร่อง เพื่อเอา ท่อแป๊บนี้ยัดไปประมาณนี้ครับอยู่ประมาณนี้ครับ มาเจาะเลยนะครับ นะครับ เจาะรูเสร็จก็ได้ ประมาณประมาณนี้นะครับเราเอา ท่อแป๊บมาเสียบไว้ โอเคนะครับเราจะมาหล่อ อาปูนกันพื้นปูน เพื่อที่จะเลี้ยง ปูนะครับ ผมจะใส่ทราย สามถัง ทรายอย่างเดียวสามถังนะครับถึงก็ปูนครึ่งถัง ผสมให้เข้ากันแล้วก็ใส่ ยากันซึม นี่ครับผมใส่ถังสามถังนี้นะครับสามถัง แล้วก็ยากันซึมใส่ประมาณ ประมาณนิ้วหนึ่งครับความสูง ความสูงมันนิ้วหนึ่งครับถังนี้ถังเล็กนะครับ ความสูงมันนิ้วหนึ่ง นี่ปูนอ๋อทรายสามถัง สามถังนี้นะครับถึงก็ปูนครึ่งถัง ผมจะ ผสมปูนกับทรายคลุกเข้าด้วยกันนะครับแต่ว่าผมจะใส่ปูนทีละนิดละนิด แล้วก็คลุกให้เข้ากับทรายให้มันเข้ากันทั่วไปเลยนะครับ ให้มันเข้ากันดีกว่าถ้าว่าเทไป หมดเลยมันผมว่ามันจะคงไม่เข้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทำดูเลยนะครับ นะครับผมจะใส่น้ำยากันซึมตาจระเข้ ผสมแช่ไว้กับปูน เลยนะครับ แช่ไว้ประมาณสักห้านาทีก็วนผสมกันได้เข้าให้เข้ากับปูนกันได้เลย ครับ ไม่ถนัด โอเค นี่ก็ ในน้ำเลย โอเค แล้วก็เท แช่ไว้ ก่อนจะ แช่ไว้ประมาณสัก ห้านาทีก็ คลุกให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้วก็ฉาบได้เลยนะครับ ผสมทรายกับปูนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเกลี่ย เกลี่ยให้เรียบ แล้วก็ให้เอียงไปทางปากรูที่ว่าเราจะให้ระบายน้ำออกนะครับ เศษหญ้าอะไรก็ วัชพืช เก็บออกบ้างก็ได้นะครับ เพื่อให้ ให้มันเอียงลาดชันมา โอเค ยังไม่แห้งดีทีเราก็เอา ปูนสด โรย โรยให้ทั่วนะครับ โรยให้ทั่วบ่อแล้วก็เกลี่ยด้วยเกลียงให้เรียบ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม โอเค แล้วก็ฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับ รอให้มันแห้งแล้วก็ใช้งานได้เลย โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์กับท่าน ช่วยกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิป ดีๆใหม่ๆมาอีกนะครับขอบคุณมากครับผม